คัดออกมาก่อนคัดออกมา มา มา อยู่บ่เนาะ อุ้ย อุ้ย จีบอกไง ตีสองไม่ไหม โอ้โห
พวกลงไฟไปแล้วผม
หลังบ่อยู่ เบรกเลี้ยนออกพวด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 เลย ไงไงตัวเนี้ย มันแล่นมันนี่มันธรรมดาเลย หล่อแหล่เท่าวะ ไงไงกับว่าไงได้เดี๋ยวนะ เนี่ยเอาไปจีบเสย ตัวเดียวน่ะกัดอยู่น่ะตุ้มตุ้มอยู่น่ะ อีพ่อกู มันบ่ได้ริมรถเตะ มันจะบ่ได้ริมรถเลยติ ถึก วัดเม ตวัดเน่ไอ้นุชเจ็บสายครับ ไอ้นุชเจ็บสายงัดงัดงัดยังเดียว งัดงัดไว้งัดไว้ค่อยๆได้ค่อยๆได้ โอ้ปิดเนี้ยลอกนะ สวิงไงสวิง โอ้ยจิ๋วบ่งัดเว้ย งัดแมงร้อยรถเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนดักฮอดบ่ส่วนเลย อุ้ยหลุด มาทิ้งสมอรถ แตกหาแม่นหยังเดี๋ยวนะโอ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะ มา มามึงมา ไอ้จิ๋ว มึงต้องแหลกร้านละมึงน่ะ มา หางเลย ขึ้นเรือนะ ว้า
เนี่ยทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย นี่เสียนะ วอนใส่กูลีไหล
เสียนนี่โอ้ยจังไง ตัวข้างตัวแนวเว้ย
ต้องงัดอย่างเดียวเลย โอ้แขนเป็นตะคริวเลย โอ้โห
มาทาน ต้องกล้องมาทานเนาะ เดี๋ยวยิ้มเขาเว้ย
โอ้ เบิ่งปลาก่อนเบิ่งปลาก่อน โอ้เป็นตะคริวอีเหลีย เปิด โอ้ โอ้ gripper ป่ะครับเห็นไหมครับ
จังคุณนะ ไหลพวกคุณไหนอ่ะ ได้ยิ่งไหลหรือเปล่า
โอเค
ตัวมันไหลลูกป่าตัวยัง
อย่า นี่ครับ ตีจิบนะ อ้วนตับเลย แตะ3 โลน่าจะมีนะเนี่ย นี่ เยี่ยมเลย
หนึ่งสอง ไว้อีกลูกอีกลูก
โอเค โอเคอ่ะ
หนึ่ง สอง ไป
โอเค
โอ้ยอย่างวะ หรอ มันเลยก็ ห้า
โอเค อ่ะ มันกินเนี่ยอย่าง ต่อกบใส่แล้วก่อน
ที่กันบนละที่หมายแล้ว ว่าแบบนี้กันละ
โมแมน โอ้โห ลอยว่ะมึงลอยว่ะ ลอยอ่ะ
หม้อเสียบอม
สายลอยอ่ะ งัดไว้งัดไว้ตวัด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  ตวัดไว้
เร็วเร็วสวิงมา
ใส่ป่างัดงัดงัด งัด งัด งัด
เอาไว้ รับไว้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 สวย
เสีย
สวย
เสียตัวปลา
เอาตัวนี้ลงน้ำไหม ตัวนี้ลงน้ำไหม
อยู่เสียละ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวไม่เดี๋ยว
โอ้มันงัดมาขึ้นไหม
โอ้ไป
ดึงดึงดึง อยู่ใส่ละปลามา คันมันหลุดตีนะ คันหักโอ้
หักแล้ว จะว่า แอบนะ โอ้โซเจ๊ง โซเจ๊งวะ โอ้ เนี่ยโซเจ๊งกันเป็นไง ยำเบียนไม่ มันหา
บุ๋ยแต่ของผมแม่
โซเจ๊งโอ้ใจงามตรงนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวไหนมันจีบด้วยนะ ตัวนี้จีบเลยนะ